คนไข้ไปฉีด Filler คิดว่าเป็น Filler แท้หลังจากฉีดไปเกิดปัญหานะครับมันเป็นก้อนนะแล้ว10กว่าปีก็ยังไม่หายสุดท้ายไปดูดออกนะกลายเป็นซิลิโคนเหลวนะครับไม่ใช่ Filler แท้ปรากฏว่ามันเป็นร่องเป็นแฉกหน้าดูไม่เรียบจะแก้ปัญหายังไงโดยที่ไม่ต้องไปขูดอีกนะไม่ต้องไปผ่าตัดนะครับ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ใครที่เคยไปฉีดหน้าแล้วเจอของปลอมเจอปัญหาในการฉีดอัดหน้าเข้าไปเยอะๆแล้วไม่ปกติช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอกันหน่อยนะตอนนั้นที่ไปฉีดเนี่ยรู้ไหมว่ามันเป็น Filler ปลอม
ไม่รู้ค่ะ คือเข้าใจว่าเป็น Filler เนี่ยแหละค่ะ คือเขาถามว่าอยากได้แบบอยู่ได้1ปีหรือ2ปีหรือนานกว่านั้นต้องอยากได้นานๆ 5ปีไปเลยค่ะ
ตอบ อยู่นานๆอยู่แบบ5ปีเขาเลยจัดมาให้แบบที่อยู่10ปียังไม่หายอยู่
Forever
forever เลยนะครับ
ก็รู้สึกอะค่ะว่าหน้ามันก็เหมือนยิ้มแล้วดูไม่ธรรมชาติ
อืม
ก็กลับไปหาเจ้าเดิมอะนะคะเขาก็เหมือนกับว่าอยากฉีดสลายกลายเป็นไหลลงมาเป็นก้อน
อ่า อืม
เป็นก้อนเนี่ยก็คือก็อยากให้แบบกลับมาหน้าแบบยิ้มธรรมชาติกับก้อนหาย
ไหมครับ อืม อืม
ก็เลยไปให้เขาอีกที่หนึ่งดูด
อืม
เพราะว่าคิดว่าดูดแล้วน่าจะออกค่ะ ปรากฏว่าดูดแล้วก็ออกไม่หมดก็เป็นปูดๆนะคะ
อืม
แล้วก็ได้เพิ่มด้วยคือยิ้มออกมาเป็นเหมือนมีร่องแก้ม2แฉก
ใช่ไหม อืมเดียว
เวลาเรายิ้มก็เส้นเดียว
อืมอืม
แต่อันนี้คืออยู่ดีๆยิ้มก็มีเส้น2เส้น
อืมแล้วเจอหมอซีครั้งแรกนี่เจอจากช่องทางไหนครับ
ทาง TikTok เนี่ยแหละค่ะ คุณหมอก็ออกมาให้ความรู้ว่ามีคนไปฉีดมา
อ่า
แล้วก็เป็นก้อนควรจะแก้ยังไงใช่ไหมคะ
โอเค
ก็คือตรงกับปัญหาของตัวเองเลย ตอนแรกก่อนมาหาหมอนี่คือไปฉีดไขมันมาด้วยค่ะ เพราะว่าอยากให้2แฉกหายไป
แล้วหายไหม
ก็หายละตอนฉีด แต่ว่า
อืม
ฉีดได้2เดือนค่ะไขมัน
เกิดอะไรขึ้น
ก็ไขมันหายไปหมดเลยค่ะ
หายหมดเลยสุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิม
ใช่ ค่ะ
เป็นไปได้หมออยากให้ทุกคนซ่อมผิวชั้นบนให้เด้งก่อนครับอย่างเคสเนี้ยหมอซ่อมผิวชั้นบนให้คนไข้แล้วก็จะช่วยทำให้ไอ้ความไม่เรียบของคนไข้เนี่ยดีขึ้นนะครับเทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ monopolar RF นะครับหรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียวตัว ArBeaute หัวยิงกระจายเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บมากคนไข้หมอยิงไปรอบแรกแล้ว happy นะไอความเป็นแฉกเป็นก้อนของเขาดูเรียบเนียนขึ้นแล้วคนไข้หมอฉีดเสริมกระดูกหมอใช้เบรโทรของสวิตงานวิจัย 20 ปีพอเราได้ซ่อมผิวชั้นบนและเราแต่ง Filler จากกระดูกนะแล้วมาเบิ้ลรอบ2วันนี้มันดีขึ้นยังไงบ้าง
ผิวกลับมาฟูนะคะ เรียบเนียนขึ้นเยอะเป็นธรรมชาติ
อืม อ่า
หมอในระหว่างที่กำลังจะฉีดนะคะ Filler แก้ให้นะคะปรากฏว่า
อืม อืม
สิ่งที่ออกมา <laughs> ออกมาเป็นเหลืองๆน้ำใสๆใจนึงก็เหมือนจะแบบตกใจแต่อีกใจนึงคือดีใจอะคุณหมอ
อืม อืม ที่มันได้ออกใช่ไหมอืม
ว่าที่มันไม่ออกเพราะว่ามันค้างอยู่คุณหมอก็ใจดีมากเลยค่ะบีบให้นะคะเนี่ยคือของเดิมที่ค้างอยู่ก็เลยฮะ
อืม อืม อืม
เป็น10 ปีแล้วแล้วดูดไปแล้วด้วยแต่นี่คือยังออกมาอยู่อะอยู่แน่น
อืม อืม อืม
นานถาวรมากค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ
เนียนไหมวันนี้พอเราแต่งรอบสอง
เนี่ย ค่ะเหมือนเกิดใหม่ถ้าใครที่เคยแบบเจอปัญหานี้นะคะว่าถ้าแบบเฮ้ยหน้าเหมือนหน้าพังมาแล้วอะค่ะเหมือนแก้มาหลายวิธีละ
เออ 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 อืม
ก็ยังแก้ไม่ได้อะค่ะแค่ดีขึ้นนี่ก็ดีใจมากแล้วแต่ปรากฏว่าวันนี้ค่ะ
อืม เออ เกิดอะไรขึ้น
คือเหมือนได้หน้าใหม่อะค่ะ
อืมโอ้ชื่นใจมากนะเดี๋ยวคนไข้บอกโอ้ยเหมือนได้หน้าใหม่นี่หมอตัวลอยเลยมีความสุขมากนะ
อืม ค่ะ อืม <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่มีคุณหมอคนไหนนะคะหรือที่อื่นเนี่ยที่เหมือนเอายี่ห้อมาโชว์อะค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนกดให้ดูที่คุณหมอบอกว่าเช็คเว็บไซต์นะคะว่ายี่ห้อนี้
อืม ต้อง ซีเรียสมาก
ถูกต้องแล้วก็ต้องเช็คด้วยว่าต้องมีชื่อคลินิกอย่างเงี้ยนะคะก็แบบกดให้ดูด้วยอ่ะ
อืม อืม ต้องตรวจสอบได้
คือเราไม่ต้องตรวจสอบ <laughs> หมอตรวจสอบตัวเองให้เราดู
เออ หมอตรวจสอบตัวเองโชว์เลย
ค่ะถือว่าเพื่อนๆโชคดีมากค่ะที่มีความรู้ก่อนที่จะตัดสินใจ
โอ้ขอบคุณมากเลย เห็นด้วย เดี๋ยวใครที่อยากดูรูปคนไข้จริง แต่เป็นเคสที่อนุญาตเท่านั้น
before after
กด add ไลน์ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอ แล้วทักหาแอดมินหมอ ทักมาเลยว่าขอดูรูปคนไข้จริง ใครมีเพื่อนๆสายฉีดบ้าง ชอบไปฉีดหน้านะ เห็นโปรโมชั่นเป็นไม่ได้ ฉีด Filler หรือฉีดไขมันหน้า แชร์ต่อให้เพื่อนๆในกลุ่มไลน์แชร์ต่อให้เพื่อนๆในกลุ่มเฟซแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆนะครับในกลุ่มต่างๆนะ